กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านและแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับเราฟาร์มแกะมือใหม่ เอ่อ วันนี้ก็ปล่อยแกะมา อยู่ หลังวัดที่เดิม เอ่อตอนนี้เวลาก็ สี่โมงแล้ว เพิ่งปล่อยแกะมา เนื่องจากฝนตกเมื่อคืนกับ ค่อนแจ้ง ลินเม็ด เอ่อ ซึ่ง ถ้าปล่อยแก เวลาหญ้ายังไม่ค่อยแห้งดีเนี่ย ก็ จะมีหลายอย่างที่ เป็นห่วง หนึ่งเรื่องพยาธิ สองปากเปื่อย สาม ข้อที่สามนี่แกแกจะไม่ค่อยกินนะครับหญ้าถ้าเปียกๆอยู่แกจะไม่ค่อยกิน แกจะเดิน แกจะเดิน เราก็ ยาแห้ง ดีๆแล้วก็ค่อยๆไป ค่อยๆปล่อยแกออกมาค่อยปล่อยแกออกมา เอ่อส่วนเรื่อง ที่ว่าหญ้าไม่ค่อยแห้งนี่จะมีอยู่ พยาธิ กับ ไม่ค่อยกิน แกจะเดิน จะมีอยู่สองข้อข้อปากเท้าเปื่อยนี่เรายังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็น ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ เผยแพร่การเลี้ยงแกะอย่างทุกๆคลิปที่เราได้ลง ก็ ให้ดูการกินของแก ประมาณนี้ครับ ก็หน้าฝนก็ ก็มีเปื้อนบ้างครับเพราะว่า คอกเราไม่ได้ยกพื้น อยู่กับพื้นดินก็ แก เยี่ยวใส่ก็จะมีแฉะมั่ง ถ้าแดดออกก็ ก็จะแห้ง ขี้เยี่ยวแกจะแห้งไว ถ้าครึมๆก็ ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ครับก็ นอนแบบ มันก็ไม่เชิงเปียกมาก ไม่เชิงแฉะมากก็พออยู่ได้ครับ เราก็จะค่อยๆขยับไป ให้ดูการกินของแก ว่า ถ้าแก หิว แกจะกินแบบ วนตัวจะไม่ค่อยเดิน แกจะกินวนตัว อีกอย่างหญ้าเขาแห้งแล้ว เขาก็จะกิน แบบ ไม่ระแวง ถูกหญ้าเปียก ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเพจฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ